ในความสัมพันธ์นะคุณต้องเปลี่ยนตัวเองนะขั้นตอนในการแก้ปัญหาความสัมพันธ์นะครับเราจะต้องทำเรียงลำดับเลยในปัญหาความสัมพันธ์เราจะมีเราคู่กรณีนะไม่ว่าจะเป็นสามีหรือว่าลูกอะไรก็ตามเวลาแก้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสามีเนี่ยเราจะต้องไม่โฟกัสที่การเปลี่ยนที่ตัวสามีเพราะว่าการที่สามีเป็นแบบนั้นไม่กระตือรือร้นหรืออะไรสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากเราต่อให้เขาเปลี่ยนยังไงก็จะไม่เป็นผลเพราะนั้นเราต้องแก้ที่ตัวเราก่อนอย่างเช่นเราอาจจะเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นเราอาจจะเป็นคนที่มีความ toxic เราอาจจะมีคนที่ชอบบังคับหรืออะไรก็ตามเพราะนั้นเราต้องแก้ก่อนแล้วก็พอเราแก้เสร็จเราถึงค่อยๆเติมเต็มสามีจนเขารับรู้ถึงความรักระหว่างเรากับเขาแล้วหลังจากนั้นพอจิตใต้สำนึกเขาเปิดหรือเขาเปิดใจนะครับสายสัมพันธ์เรากับเขาเชื่อมต่อกันอีกครั้งคราวนี้เราสามารถคุยกันได้ว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตรงไหนซึ่งการที่จะบอกให้เขาเปลี่ยนตรงไหนเขาจะต้องรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆเราบอกว่าเธอเปลี่ยนตรงนี้สิสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแล้วก็เขาก็จะทำสิ่งเดิมมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ